DZee Movie ภูมิใจเสนอ สปอยโคตรมัน แพลนผจญเพลิงเหินเวหา ถ้าพร้อมกันแล้ว เริ่มได้ เรื่องราวได้เล่าต่อจากภาคที่แล้วที่ดัสตี้กรอบฮอปเปอร์พระเอกของเราได้ชัยชนะในการแข่งขันเหินซิ่งเจ้าเวหาบินรอบโลกมาได้พี่แกได้ลงแข่งซิ่งต่อไปไม่หยุดหย่อนจนทำให้เขาได้รับรางวัลมามากมายและเขาก็ได้โชว์ลีลาของเขาอย่างสุดเท่เหมือนเดิมและในวันหนึ่งดัสตี้ได้กลับมาที่บ้านที่ชนบทของเขาเพื่อที่จะมาร่วมงานข้าวโพดประจำปีซึ่งทุกคนก็ต่างมาชื่นชมพระเอกเช่นเคยรวมถึงพี่นักดับเพลิงคันเก่ากึกพี่เมเดย์ของเราก็เข้ามาชมพระเอกแบบงงๆด้วยครับสกิปเปอร์ก็ได้มาหาพระเอกและได้ชวนดัสตี้ไปซ้อมบินกันว่าแล้วทั้งสองคนก็ซิ่งเหินไปหาไปเลยซิ่งไปแล้วก็ซิ่งมาซ้อมเหมือนที่พระเอกเคยทำทุกๆครั้งแต่แล้วก็ได้มีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นไว้นั่นก็เพราะว่าในเครื่องยนต์ของพระเอกมันมีเฟืองอันหนึ่งได้พังลงไปจนทำให้พระเอกของเรานั้นตกลงไปพระเอกก็ได้ประคองตัวลงจอดและเขาก็ลงมาได้อย่างปลอดภัยครับดัสตี้ได้กลับมาที่หมู่บ้านและเจดอตตี้ก็ได้ตรวจสอบเครื่องยนต์ให้กับพี่แกดัสตี้ก็งงล่ะครับเพราะว่าพี่แกนั้นขับเหมือนทุกๆครั้งแต่ทำไมรอบนี้มันดับละวะพี่แกก็ได้โม้กับเพื่อนๆด้วยครับว่าถ้าเขาเร็วขึ้นได้อีกนิดแล้วก็สนามต่อไปนะต้องชนะได้อีกแน่แต่ดอตตี้ก็ได้มาบอกกับพระเอกครับว่าชุดเกียร์ของเขานั้นพังและสะเก็ดของมันก็ทำให้ส่วนอื่นๆพังด้วยพระเอกก็เลยบอกดอตตี้ไปว่าเราแค่สั่งอะไรมาเปลี่ยนสิง่ายหรอกอีดอกไอ้แต่ดอตตี้ก็ได้บอกพระเอกครับว่าชุดเกียร์ของดัสตี้นั้นมันเป็นรุ่นเก่าซึ่งมันก็เลิกผลิตไปนานแล้วครับชักก็ได้ถามดอตตี้ว่าเธอประกอบใหม่ให้ดัสไม่ได้หรอแต่เธอก็บอกเขาว่ามันทำยากมากเลยต้องให้โรงงานเป็นคนทำและเธอก็ได้เตือนพระเอกครับว่าต่อจากนี้ให้ใช้กำลังเครื่องเพียงแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะรู้ไหมและถ้าพระเอกเร่งเครื่องถึงตัวแดงเครื่องยนต์ของเขานั้นก็จะน็อกและพระเอกก็จะตกอีกครั้งเข้าใจไหมล่ะพี่บ่าวดัสตี้ก็รู้ตัวแล้วครับว่าจากนี้ไปพระเอกนั้นไม่สามารถแข่งได้แล้วในคืนนั้นดัสตี้กับสกิปเปอร์ก็ได้มานั่งคุยกันในบาร์ของเมืองแต่แล้วชักก็ได้รีบวิ่งมาบอกล่ะครับว่าเขาได้รู้จักกับอีธานที่เขามีโรงเก็บเครื่องบินเก่าหลายที่และเขานั้นก็จะช่วยเช็คอะไรให้ด้วยเจ้าบอทอมก็ได้มาบอกกับพระเอกว่าถ้าดัสตี้ไม่แข่งก็กลับไปทำงานแบบเก่าสิง่ายจะตายพระเอกก็ได้ออกมาบินอีกครั้งเขาก็ทำความเร็วขึ้นมาเรื่อยๆและเมื่อถึงขีดแดงมันก็มีไฟเตือนขึ้นมาและแล้วพระเอกก็ได้เฉี่ยวเสาไฟฟ้าจนทำให้พี่แกนั้นเสียหลักดัสตี้ก็พยายามลงจอดที่รันเวย์แต่พี่แกก็ดันเตลิดเปิดเปิงพุ่งไปชนกับปั๊มน้ำมันจนทำให้หลังคาของมันตกลงมาระเบิดตู มพี่เมเดจอมเก๋าก็ได้ออกโรงมาช่วยดับไฟแต่สายน้ำของพี่แกมารั่วแล้วเว้ยชิบหายแล้วล่ะเมเดก็เลยคิดอะไรดีๆออกล่ะครับเขาและทีมงานของพระเอกก็เลยพังแท่นน้ำลงมาจนทะลักไปดับไฟนั้นได้ล่ะครับรอดตายแล้วล่ะทุกคนในวันรุ่งขึ้นทีมงานคุมมาตรฐานยานยนต์ก็ได้เดินทางมาที่นี่และได้บอกกับพี่เมเดว่ามาตรฐานในการดับเพลิงของพี่แกนั้นต่ำมากไม่พลาดเลยนะพี่บ่าวผู้คุมก็ได้บอกกับทุกๆคนว่าสนามบินนี้นั้นไม่ได้มาตรฐานและถ้าเมเดไม่ปรับปรุงสถานที่หรือหายานพาหนะลำที่สองมาช่วยดับเพลิงเขาก็จะยึดใบอนุญาตของสนามบินนี้เพราะมันผิดกฎการดับเพลิงและกู้ภัยครับทุกๆคนก็ต่างมาโวยวายกันใหญ่เลยเพราะว่าถ้าไม่มีสนามบินเทศกาลข้าวโพดก็ต้องพังเละเทะเป็นแน่สกิปเปอร์ก็ได้บอกกับทุกๆคนครับว่าตอนนี้เรามีแผนเอาไว้แล้วโดยที่ดอตตี้จะปรับปรุงเมเดให้เฟี้ยวกว่าเดิมและถ้าให้ชัวร์เราต้องหานักดับเพลิงตัวสำรองครับด้วยความเครียดของพี่เมเดเขาก็ได้กลับมาที่โรงรถของเขาครับดัสตี้ก็ได้ตามพี่แกเข้ามาและได้พูดคุยกับพี่เมเดเมเดนั้นก็เริ่มหมดกำลังใจในการทำงานแล้วล่ะแต่พระเอกของเราก็ได้ให้กำลังใจพี่แกและดัสตี้ก็ได้เห็นรูปใบหนึ่งที่เมเดได้ทำงานร่วมกับเพื่อนนักบินของเขาที่เป็นนักบินดับเพลิงทางอากาศดัสตี้ก็เลยบอกเมเดไปว่าถ้าหากว่าเขามาเป็นนักดับเพลิงสำรองล่ะจะเป็นไงบ้างเนี่ยเมเดก็ได้ถามเรื่องการแข่งของพระเอกครับว่าจะเอายังไงต่อแต่ดัสตี้ก็ได้บอกว่าตอนนี้เราต้องทำให้สนามบินกลับมาใช้งานได้ซะก่อนเรื่องอื่นๆค่อยว่ากันและในวันรุ่งขึ้นดัสตี้ก็กำลังจะเดินทางไปหาทีมงานดับเพลิงพี่เมเดก็ได้ให้พระเอกไปหาเบรดเรนเจอร์ซึ่งเขาเป็นหัวหน้าหน่วยดับเพลิงและกู้ภัยเพื่อนเก่าของพี่เมเดครับว่าแล้วพระเอกของเราก็ซิ่งออกไปเลยเว้ยเขาก็ได้บินข้ามป่าข้ามทุ่งหญ้าที่แสนกว้างใหญ่และพระเอกก็ได้บินมาจอดที่รันเวย์แห่งหนึ่งที่นี่มันก็มีเครื่องบินอยู่หลายลำเลยพระเอกก็ได้บอกกับทุกๆคนครับว่าเขาก็คือดัสตี้กรอบฮอปเปอร์ทำให้อีเจตัวเหลืองตกใจนี่เธอคือนักแข่งชื่อดังคนนั้นเหรอเนี่ยเธอคนนี้มีชื่อว่าดิปเปอร์นะครับพระเอกก็ได้บอกกับทุกๆคนว่าเขานั้นมาหาเบสเรนเจอร์แต่ก็ได้มีคนมาบอกเขาไปว่าเบสนั้นออกไปดูจุดไฟไหม้เดี๋ยวก็กลับมาแล้วล่ะแต่แล้วก็ได้มีสัญญาณแจ้งเตือนว่าตอนนี้มีเหตุไฟไหม้เกิดขึ้นพวกทีมงานดับเพลิงก็ได้เตรียมตัวเตรียมอุปกรณ์เพื่อที่จะไปดับไฟแล้วพวกเขาก็บินซิ่งไปเลยละเว้ยทางของดัสตี้ก็ได้บินตามพวกดับเพลิงไปด้วยและที่กลางป่าแห่งนั้นมันก็มีไฟไหม้ขนาดใหญ่มากๆอยู่พวกเขาก็ได้โรยสารเคมีดับไฟสีแดงเพื่อที่จะสกัดไฟเอาไว้ไม่ให้ลุกลามมากเกินไปครับโดยที่ทุกคนได้รับคำสั่งจากพี่เบสเรนเจอร์และทีมงานรถซิ่งกับปุ๊กลุกก็ได้ลงไปบนพื้นเพื่อสร้างแนวกั้นสกัดไฟภาคพื้นดินเอาไว้ทุกๆคนก็ได้ช่วยกันเต็มที่แต่พระเอกของเราก็บินชนสารดับไฟเข้าเต็มๆและหลังจากเสร็จงานพี่มารุก็ต้องมาล้างให้พระเอกด้วยล่ะครับเบรดนั้นก็ได้มาบอกกับดัสตี้ว่าให้แกกลับบ้านไปเถอะแต่พระเอกก็ได้บอกเขาว่าเขานั้นมาเพื่อที่จะฝึกงานดิปเปอร์ก็ไปโม้ให้เบรดฟังเลยว่าเจ้านี่ก็คือดัสตี้กรอบฮอปเปอร์นักแข่งเหินเวหาบินรอบโลกเลยนะรู้ไหมแต่เบรดก็ไม่สนใจอะไรเลยสักนิดเดียวครับเบรดก็ได้สั่งให้มารุปรับแต่งให้พระเอกมีที่เก็บน้ำไว้กับตัวพี่ตัวเล็กมารุก็โม้ใหญ่เลยครับว่าเขานั้นได้สร้างอุปกรณ์พวกนี้ขึ้นมาเองทั้งหมดเลยแหละถึงมันจะเก่าไปหน่อยก็เถอะแต่เชื่อเถอะว่า มันดีกว่าของใหม่แน่นอนดัสตี้ก็ได้สังเกตเห็นรูปที่ติดอยู่กับฝาผนังเขาก็สงสัยครับว่ามันคือรูปของใครมารุก็ได้บอกกับพระเอกไปว่าคนที่ติดรูปอยู่บนฝาผนังนั้นคือคนที่ตายห่าไปแล้วล่ะหลังจากนั้นเบรดก็ได้มาสอนการบินและการดับไฟให้กับพระเอกว่าการดับไฟนั้นคือการบินต่ำและพวกหน้าผาคืออุปสรรคของเราและเรานั้นต้องบินลอดสะพานและซิ่งให้ผ่านน้ำตกนั้นมาได้ดัสตี้ก็ได้ลองบินดูและเขาก็ลองทำความเร็วครับแต่เขาก็ต้องลดความเร็วเพราะว่าเครื่องของเขานั้นจะดับมันก็ทำให้พี่เบสไม่พอใจเลยดิปเปอร์ก็ได้แสดงตัวอย่างการเก็บน้ำจากทะเลสาบให้ดูและเมื่อถึงตาของดัสตี้พี่แกก็ทำด้วยความตะกุกตะกักเลยแหละเบสก็ได้สอนว่าอย่าบินต่ำตอนกลางคืนเพราะว่ามันอันตรายมากหลังจากนั้นพี่ดัสตี้ก็ได้มาฝึกการปล่อยน้ำลงจากเครื่องทุกๆอย่างนั้นก็เป็นไปได้สวยครับเหลือแค่เขาต้องจำกัดความเร็วของตัวเองเท่านั้นที่พี่แกยังไม่ผ่านพระเอกนั้นก็ได้เห็นควันไฟในป่าพี่แกก็คิดว่าคงเป็นไฟไหม้แน่ๆเลยดัสตี้ก็เลยปล่อยสารเคมีดับไฟลงไปแต่ที่จริงแล้วมันคือคนมาตั้งแคมป์ละโว้ยเต็มหน้ากูเลยนี่มึงสกิปเปอร์ก็ได้ติดต่อมาหาพระเอกเพื่อที่จะบอกข่าวดีว่าตอนนี้เรานั้นได้เจอชุดอะไรเกียร์ของพระเอกแล้วล่ะและอีกสองวันมันก็จะส่งมาถึงที่นี่มันก็ทำให้พระเอกของเราดีใจเลยแต่แล้วผู้ตรวจการสุดเฮียบแคสปินเนอร์ก็ได้มาที่นี่มันก็ได้มาถามพวกเขาเลยว่าใครผู้ใดเอาสารเคมีมาปล่อยให้คนเดินป่าวะและเขานั้นก็ได้มาเห็นพระเอกพี่แกก็จำได้ด้วยครับว่าดัสตี้คือนักแข่งเหินเวหาเขาก็เลยชวนพระเอกไปที่รีสอร์ทกลางป่าของเขาด้วยซึ่งพวกเบสก็ไม่พอใจสักเท่าไหร่ครับเพราะว่าไอ้แคสปินเนอร์มันได้เอางบไปลงกับรีสอร์ทของมันเกือบทั้งหมดจนทำให้สถานีดับเพลิงแห่งนี้เก่ากึกแบบนี้แหละครับผมแคทนั้นก็ได้คุยกับเบรดและพี่แกก็ได้ยินไอ้แคทเรียกเบรดว่า Blessing Bread พี่แกนั้นก็อยากรู้ครับว่านั่นคืออะไรพี่เหินเวหาก็ได้บอกกับพระเอกไปว่าคืนนี้ให้ไปพบเขาที่โรงเก็บใหญ่และห้ามบอกใครโดยเฉพาะพี่เบรดนะครับและในคืนนั้นพระเอกก็ได้มาที่โกดังตามนัดมารุก็ได้พาพระเอกเข้ามาด้านในทีมงานดับไฟก็ได้เปิดหนังเรื่องฮาร์วาร์ดรถมหัศจรรย์ให้พระเอกดูซึ่งในหนังเรื่องนั้นก็มีเบรสซิ่งเบสแสดงอยู่ด้วยพระเอกก็งงเลยเบสก็คือดาราหรือวะเนี่ยและในหนังเขาก็ได้ช่วยคนจากภัยร้ายต่างๆมากมายและหลังจากหนังจบพระเอกก็ได้บอกกับทุกๆคนครับว่าเขานั้นไม่เข้าใจเลยว่าทำไมเบสเป็นดาราและเขามาทำงานที่นี่ทำไมวะเนี่ยแต่ทุกๆคนก็ไม่รู้ครับว่ามันเป็นเพราะอะไรมีแต่เบสเท่านั้นแหละครับที่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นและในวันรุ่งขึ้นพายุนั้นทำให้เกิดฟ้าผ่าและฟ้าผ่าก็ทำให้เกิดไฟไหม้แถมมันก็ลุกลามไปอย่างเร็วมากๆอีกด้วยพวกเขาก็ต้องออกโรงไปอีกครั้งแต่เบสก็ไม่ยอมให้ดัสตี้ออกไปดับไฟครับเพราะว่าเขานั้นยังสอบไม่ผ่านพระเอกนั้นก็ได้บอกว่าเขานั้นอยากจะช่วยจริงๆนะแล้วพี่แกก็ยอมให้พระเอกไปครับและก่อนที่จะไปมารุก็ได้ถ่ายรูปพระเอกเก็บไว้ด้วยเพื่อว่าต้องเอาไปแปะที่กำแพงไรงี้ทุกๆคนก็ได้มาช่วยดับไฟกันอย่างขันแข็งแต่ลมมันก็แรงมากทำให้ไฟลามไปอย่างเร็วเลยแถมพวกน้องกับปุกลุกก็ติดอยู่กลางกองไฟ พระเอกนั้นก็ได้โรยสารเคมีเพื่อช่วยพวกเขาเอาไว้จนทำให้พวกพี่แกนั้นหนีออกมาได้และทีมงานดับไฟก็สามารถคุมไฟได้แล้วล่ะครับเจดิปเปอร์ก็ได้มาชมพระเอกเลยที่ทำงานได้อย่างสุดยอดมากแต่เบสก็มาด่าพระเอกเลยละไว้ที่ดัสตี้ไม่ยอมทำตามคำสั่งของเขาและเขาก็บอกด้วยว่าอย่าเพิ่งคิดว่าจะได้ใบประกาศง่ายๆล่ะแต่เจดิปเปอร์ก็บอกครับว่านั่นก็คือการชมของเบสนะรู้ไหมพระเอกก็ได้มาชวนทุกๆคนว่าเราไปที่งานปาร์ตี้ของรีสอร์ทกันเถอะว่าแล้วพวกเขาก็ได้มาที่รีสอร์ทเลยครับมันหรูหราหมาเห่ามากๆเลยแหละผู้คนก็ต่างมาที่นี่กันเยอะแยะเลยท่านรัฐมนตรีก็มาที่นี่ด้วยล่ะครับแล้วพระเอกก็ได้เจอกับคู่รักรถตู้ซึ่งเขานั้นก็ได้บอกว่าตอนนี้พี่แกกับแฟนก็ได้มาฮันนีมูนครบรอบห้าสิบปีกันพวกเขานั้นต้องการหาจุดที่พวกเขาจูบกันเป็นครั้งแรกที่มันมีสะพานกับน้ำตกขนาดใหญ่อยู่และเจดิปเปอร์ก็ได้ชวนทั้งสองคนมาดื่มกับทีมงานของเธอด้วยพี่รถตู้ก็ได้เล่าเรื่องราวต่างๆให้กับทุกๆคนฟังว่าเขานั้นเคยดีดาหรือทำอะไรมาบ้างและคืนนั้นก็ได้ผ่านพ้นไปในวันรุ่งขึ้นสกิปเปอร์กับทีมงานคนอื่นๆได้ติดต่อมาหาพระเอกอีกครั้งพวกเขานั้นก็ได้บอกข่าวร้ายกับดัสตี้ไปว่าชุดเกียร์ที่ส่งมานั้นมันไม่ใช่ชุดเกียร์ของพระเอกพวกเขานั้นส่งผิดมาพวกพี่แกก็พยายามหามันสุดชีวิตแล้วล่ะแต่ทำยังไงก็หาชุดเกียร์รุ่นของพระเอกไม่เจอครับมันก็ทำให้พี่ดัสตี้นี่เสียใจมากเลยแหละ <laughs> น้ำตาไหลบังเต็มถ้วยแต่แล้วในตอนนั้นก็ได้มีเหตุการณ์เกิดขึ้นเพราะว่าไฟที่ควบคุมไว้นั้นมันได้ลุกลามอีกครั้งแล้วเว้ยทุกคนก็ได้วางแผนเพื่อที่จะไปสกัดไฟแต่มันก็แย่กว่าที่คิดครับเพราะว่ามันลามไปทั่วภูเขาแล้วเบรกก็เลยติดต่อให้มารุแจ้งเตือนรีสอร์ทว่าไฟจะถึงที่นั่นในอีกสี่ชั่วโมงให้อพยพคนออกโดยเร็วแต่ไอ้แคทมันก็ไม่ยอมละครับเพราะว่ามันนั้นอุตส่าห์ปรับปรุงรีสอร์ทนี้ขึ้นมาจะให้พาคนหนีออกไปมันไม่ยอมหรอกเบรกก็ได้บอกแผนกับพระเอกครับว่าเราจะทำยังไงต่อแต่เมื่อดัสตี้ปล่อยสารเคมีไปมันก็ไม่เป็นไปตามแผนละครับพระเอกนั้นก็ต้องการจะไปเอาน้ำที่ทะเลสาบแต่เบรกก็ได้ห้ามพระเอกเพราะว่าลมนั้นแรงเกินไปแกทำไม่ได้หรอกนะเว้ยกลับไปที่ฐานเดี๋ยวนี้เลยแต่ดัสตี้ก็มั่นใจในตัวเองล่ะครับว่าเขานั้นทำได้พี่แกก็ได้ลงไปตักน้ำในทะเลสาบจนทำให้เครื่องนี้ดับเลยล่ะครับแถมพี่แกนั้นก็ไหลไปตามน้ำเลยเบรกก็ได้ช่วยพระเอกขึ้นมาจากหน้าผาได้ครับแต่ตอนนั้นไฟมันก็ลามชิบหายวายวอดแถมมันก็ได้ล้อมพวกพี่แกไว้หมดแล้วเบรกก็ได้สั่งให้พระเอกเข้าไปหลบในอุโมงค์เพื่อหลบไฟแต่พระเอกก็ไม่ยอมครับทั้งสองก็ได้ทะเลาะกันใหญ่เลยแหละเบรกก็ได้บอกกับพระเอกครับว่านายไม่สามารถเป็นนักดับเพลิงจริงๆได้หรอกทางดัสตี้ก็ได้บอกกับเบรดว่าเขานั้นก็ไม่อยากเป็นตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะเว้ยและที่เขากลับไปแข่งไม่ได้ก็เพราะว่าชุดเกียร์ของเขานั้นพังไปแล้วนั่นคือสาเหตุที่ทำให้เขาเร่งเครื่องไม่ได้ล่ะครับและแล้วทั้งสองคนก็ได้เข้าไปหลบในอุโมงค์นั้นและเบรดก็ได้กันไฟให้พระเอกจนเขานั้นได้รับบาดเจ็บและแล้วไฟก็ได้ผ่านไปล่ะครับในตอนนี้เจ้าแคทมันก็กำลังกาเปิดงานของมันอยู่แต่แล้วพี่เหลืองก็ได้มาบอกกับเจ้าแคทว่าให้ยกเลิกงานนี้ซะเถอะเพราะว่าตอนนี้ไฟมันลามใกล้ถึงแล้วแต่เจ้าแคทมันก็ไม่ยอมล่ะครับพี่แกก็ได้มาเปิดงานและแล้วทุกคนก็ต้องตกกระจายเลยนั่นก็เพราะว่าไฟมันมาแล้วนักท่องเที่ยวในรีสอร์ทก็เผ่นหนีกันอย่างทันทีพวกเครื่องบินก็บินกลับกันอย่างเร็วทางของรถก็ได้ขึ้นรถไฟเพื่อหนีกลับและคนที่ไม่ได้ขึ้นรถไฟ ก็ซิ่งรถกลับกันอย่างเร็วเลยครับเบสกับดัสตี้ก็ได้ออกมาจากอุโมงค์นั้นแต่พี่เบสของเรานั้นก็บาดเจ็บสาหัสมากเลยและพวกเขานั้นก็กำลังจะบินกลับแต่ด้วยอาการบาดเจ็บและร่างกายที่อ่อนล้าทำให้เบสนั้นเครื่องตกเลยเว้ยพระเอกนั้นก็ได้เรียกทีมงานที่ฐานมาช่วยและพวกเขาก็ได้พาเรดกลับมาได้พี่มารุก็เริ่มซ่อมเรดทันทีจับนู่นผสมนี่จนเขานั้นรอดตัวมาได้ครับพระเอกนั้นก็รู้สึกผิดมากเลยล่ะครับที่ทำให้เบรดเป็นแบบนี้ดัสตี้นั้นก็คิดว่าเขาน่าจะทิ้งพี่แกไว้แต่มารุก็ได้บอกกับพระเอกว่าเบสคงไม่ทำแบบนั้นหรอกโดยเฉพาะหลังที่เกิดเรื่องกับนิกซึ่งเขาเป็นคู่หูในการถ่ายละครกับเบรดในวันนั้นพวกเขาได้ถ่ายทำตามปกตินิกก็ได้แสดงฉากผาดโผนของเขาแต่ลมก็ได้ปะทะกันอย่างแรงจนทำให้เขาตกและเพื่อนรักของเบสก็ได้ตายไปแต่เบสนั้นก็ไม่ยอมแพ้พี่แกนั้นได้ไปสอบใบอนุญาตและเขาก็ได้มาประจำการอยู่ที่นี่ครับทางของเจ้าแคทมันก็ห่วงรีสอร์ทของมันมากๆพี่แกก็จะเอาน้ำไปเปิดไว้บนหลังคาเพื่อที่จะกันไฟแต่ผู้จัดการของมันก็ได้เตือนครับว่าถ้าทำแบบนั้นพวกดับเพลิงมันจะไม่มีน้ำใช้นะเว้ยแต่มันก็ไม่ยอมฟังครับว่าแล้วพี่แกก็ได้ไปเปิดน้ำนั้นเลยแม่งเปลืองน้ำชิบหายเลยมึงเนี่ยนักท่องเที่ยวก็ได้อพยพมากันตามทางแต่ไฟมันก็ไหม้หนักมากเลยแหละจนทำให้ต้นไม้ลงมาทับทางรถไฟแถมมันก็ได้ปิดทางของถนนใหญ่อีกด้วยทีมงานดับเพลิงก็ได้รวมพลังกันเพื่อที่จะไปช่วยทุกๆคนครับแต่มันก็ไม่มีน้ำสักหยดเดียวเลยเพราะว่าไอ้แคทมันเอาไปช่วยรีสอร์ทของมันไว้ไงล่ะแต่พวกเขาก็ไม่มีทางเลือกล่ะครับพวกพี่แกก็ได้พุ่งไปช่วยทุกๆคนทันทีพระเอกและเพื่อนๆของเขาได้บินฝ่ากองไฟนั้นไปเพราะว่ามันเป็นทางเดียวที่จะไปถึงถนนเร็วที่สุดทีมงานของพระเอกก็ได้มาดับไฟบนทางและทีมงานกระปุกลุกก็ได้ลงมาเคลียร์ทางให้จนทุกคนสามารถเดินทางต่อไปได้ครับแต่แล้วก็ได้มีคนแจ้งมาหาพระเอกว่ามีรถอีกสองคันติดอยู่ที่สะพานดัสตี้ก็รู้เลยครับว่าคงเป็นพี่รถตู้แน่นอนและพี่แกก็จะไปช่วยทั้งคู่ด้วยพี่เหินวายุก็ได้เตือนพระเอกว่าที่นั่นมันอยู่อีกฟากหนึ่งเลยนะแถมระหว่างทางมันก็เต็มไปด้วยไฟจะทำได้จริงๆหรอแต่พระเอกก็ยืนยันครับว่าเขานั้นทำได้แน่และพี่เหินวายุให้พระเอกไปและดัสตี้ก็ได้ซิ่งมุ่งหน้าไปที่นั่นอย่างเร็วและได้เห็นพี่รถตู้ทั้งสองคันอยู่บนสะพานแถมตอนนี้สะพานก็ใกล้จะพังแล้วล่ะดัสตี้ก็ได้ซิ่งไปเอาน้ำแต่มันก็ลำบากมากๆเลยแหละครับแต่แล้วพี่เบสก็ได้โผล่มาแล้วไว้เขานั้นก็ได้มาดึงพี่รถตู้เอาไว้และพระเอกที่ไม่มีทางเลือกก็เลยซิ่งไปเอาน้ำบนน้ำตกและพี่แกก็ได้เร่งเครื่องเกินอัตราละครับและแล้วพระเอกของเราก็ได้เอาน้ำมาดับไฟนั้นไว้ทันและพี่รถตู้ทั้งสองคนก็รอดมาได้เลยเว้ยเฮ้ยเบรดก็ได้ชมพระเอกเลยครับว่าพริ้วมากเลยไอ้คู่หูแต่แล้วเครื่องยนต์ของพระเอกนั้นก็ระเบิดแล้วไว้จนทำให้พี่แกพุ่งเข้าไปในป่าจนเขานั้นชนเละเทะไปหลังจากเหตุการณ์สงบลงดัสตี้ได้โดนพาตัวกลับมาที่ฐานมารุก็ได้ใช้กำลังเท่าที่มีซ่อมพระเอกอยู่หลายวันจนทำให้ดัสตี้นั้นรอดตายมาได้ครับและเมื่อเขาตื่นขึ้นมาเบรกก็ได้บอกกับดัสตี้ว่าพระเอกนั้นหลับไปถึงห้าวันเลยแหละแล้วทุกๆคนก็ดีใจเลยครับที่ดัสตี้นั้นรอดมาได้ผู้ตรวจการสูงสุดก็ได้มาชมพระเอกครับว่าเก่งมากเลยไอ้น้องบ่าวส่วนเจ้าแคทก็ตกงานไปแล้วล่ะครับตอนนี้พี่มารุก็ได้มาบอกกับดัสตี้ว่าเขานั้นได้ซ่อมทุกๆอย่างให้กับพระเอกไปและชุดเกียร์ของดัสตี้ก็โดนซ่อมให้เหมือนใหม่เลยมันก็ทำให้พระเอกของเราสามารถกลับไปแข่งได้เหมือนเดิมแล้วล่ะและพี่เบสก็ได้บอกกับพระเอกไป ว่าดัสตี้นั้นสอบผ่านแล้วเว้ยเฮ้ยดัสตี้ได้กลับมาที่หมู่บ้านและเขาก็ได้มาเป็นทีมงานดับเพลิงของพี่เมเดและเมเดก็ได้มาขอบคุณพระเอกครับที่พี่แกนั้นได้ทำเพื่อเขาและเพื่อทุกๆคนและทุกๆคนก็ได้มาดูงานแสดงพิเศษกันครับที่ทีมงานดับเพลิงได้มาร่วมงานแสดงด้วยและทุกๆคนก็ซิ่งกันอย่างเมามันและพระเอกของเราก็ได้กลับมาซิ่งได้อย่างเฟี้ยวงอเลยเว้ยและเรื่องราวของแพลนผจญเพลิงเหินเวหาที่โคตรมันก็ได้จบลงไป เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับแพลนภาคสองนะครับผจญเพลิงเหินเวหานะครับภาคนี้ก็เป็นเรื่องราวที่สื่อไปถึงเรื่องไฟไหม้แล้วก็เรื่องการเสียสละของนักผจญเพลิงนะครับก็เป็นอะไรที่ลึกซึ้งมากๆกันเลยทีเดียวสำหรับเรื่องนี้นะครับก็ความสนุกก็ไม่เหมือนภาคแรกนะครับในภาคแรกจะเป็นแข่งขันบินกันแต่ภาคนี้ก็จะเป็นผจญเพลิงซะส่วนใหญ่นะครับและอย่าลืมนะครับถ้าชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์และอย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยล่ะสำหรับคลิปนี้ DZee Movie ก็ขอลาไปก่อนแล้วไปละจุ๊บ